การดำเนินการประชุมของคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทั้งอบจ เทศบาลหรืออบตก็ตามนะครับ การประชุมเนี่ย จะต้องดำเนินการประชุมอย่างไรนะครับ ในระเบียบข้อ 11เนี่ยเขาบอกไว้ว่า การประชุมคณะกรรมการนั้นจะต้องมีกรรมการเนี่ยมาประชุมไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของกรรมการทั้งหมดจึงจะเป็นองค์ประชุมได้นะครับ และในการประชุมคราวใด ถ้าประธานกรรมการไม่มาประชุม หรือไม่อาจปฏิบัติหน้าที่ได้เนี่ยนะครับ ก็ให้กรรมการที่มาประชุมนั้นเลือกกรรมการคนใดคนหนึ่งเป็นประธานในที่ประชุมก็ได้นะครับ และมติของที่ประชุมนั้นให้ถือเสียงข้างมาก ถ้ากรณีมีคะแนนเสียงเท่ากัน ก็ให้ประธานในที่ประชุมนั้นลงคะแนนเพิ่มขึ้นอีกเสียงหนึ่งเป็นเสียงชี้ขาด นี่คือการดำเนินการประชุมของคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนของท้องถิ่นนะครับ